ซ่อมไว้อันนี้ซ่อม อิ่มก็นั่งอยู่นั่นลูกจะเดินทำไม ฮะรถมันวิ่งนะ
เฮ้ยรถมันเปียกแพ้
เออ เอาท้ายแล้ว สวัสดีครับผมมาพบกับลุงสางอีกแล้วครับมื้อนี้ลุงสางสิมา กินข้าวนอกพื้นที่มื้อนี้พากินข้าวนอกพื้นที่เนาะพี่น้อง ได้ยินบ่เอ่ย บ่รู้เด้ออัน มาแบบด่วนๆบ่ได้เตรียมอิหยังมาเลยไมค์มืออิหยังขากล้องก็บ่ได้เอามาเลยครับ อันคันภาพและเสียงบ่ได้ขออภัยแน่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เจ๊สมครับเจ๊สม ตาโบเด้ นี่ครับอาหารนะครับ อันนี้เป็น ซาซิมิหมึกสดนะครับนี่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  ไป เออ
อะไรลูก
ภาพบ่ดีก็ขออภัยนะครับนุ่มบางสางบ่ได้เอากล้องเอาหยังเอาขากล้อง เอาหยังมาเลย ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง นี่ครับ หมึก อันนี้เอาออกก็น้ำเก๊กฮวยนะ นี่หมึกหมึกสดๆนะครับหมึกสดๆบ่ได้ปิ้งบ่ได้หยังนะครับซาซิมินะครับสดๆเลย สดๆนะครับจิ้มกับเหมือนวาซาบนะครับใส่วาซาบิ น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่วาซาบินะครับ นี่เบิ่งนุ่มสางยกขึ้น หม่ำให้เบิ่ง อืม เออ
แพ้โอ้ย
กรอบครับ หมึกมันสดครับซื้อมาจากอ่างศิลาสดอีหลีหัวจะขึ้นจากทะเลเลย นี่ครับ อือหือ วาซาบิเน้นๆพี่น้อง อืม อ่ะ อ่ะ ใส่กระบักแลดิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โอ้มาอย่างวะ สองตัวบ่ ปูม้าสดปูม้าสด เพิ่นว่า นี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มมาสดๆคำใหญ่ๆ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ โอ้ยคักหวานหวานพี่น้อง สุดยอด อือหือ <coughs> เมื่อเบิ่งเนาะเบิ่งหน้านุ่มเมืองสางนี่อันนี้ แซลมอนพี่น้องแซลมอน นี่ครับ ใส่กับน้ำจิ้ม วาซาบิโหดๆ โอ้โห ฟินฟิน มาทะเลขาดบ่ได้คือหอยแมง หอยนางรมสดพี่น้อง นี่ครับ ได้ล่ะ อืมไม่เห็นเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ สดสดครับ จิ้มซีฟู้ด หน้าเขาหลายๆมาแล้วมาแล้วเดินทางมาแล้ว อืม ตบเรื่องความเจียว ใส่กับผักกระเฉด สุดยอด ที่นี่บรรยากาศดีนะครับพี่น้อง กุ้งโคโยตี้บาท อืม มีกุ้งโคโยตี้พี่น้อง โอ้มาตรฐานมาตรฐาน นุ่มภาษาก็บ่เคยมาเด้อพี่น้องเด้อครั้งแรกนะครับ ที่มาสะพานชายเลชลบุรีนะครับ นุ่มภาษาขับผ่านไป ขับผ่านไปตั้งหัวค่ำเนาะ วันนี้ก็ไปซื้อของสดที่อ่างศิลานะครับ ซื้อของสดที่อ่างศิลาแล้วก็กลับมากิน อยู่นี่ บรรยากาศดีมากครับพี่น้องเยอะแยะมากมายเลยครับตลอดเส้นทางครับอยู่เทิงสะพานมีพี่น้องบ้านเฮาต ตลอด ครับ ก็ดีครับอบอุ่นดี นุ่มภาษากับหัวแต่เคยมาครั้งแรกครับนี่ พาลูกพาเมียมานั่งกินครับ พาลูกพาเมียมานั่งกิน เบิ่งเขาคือมาหลายแท้นะนุ่มภาษาหัวแต่มีเวลามาครับ ภาพและเสียงคันบ่ได้ก็นุ่มภาษาขออภัยเด้อพี่น้องเด้อลืมเอาไมค์และขาอหย่างมาเลยแบบมาด่วนๆบ่คิดไว้ได้ บ่คิดบ่ได้ตั้งหลักครับว่าไง บ่ได้ตั้งหลักเลย นี่นุ่มนุ่มภาษาซื้อมาโลนึง หมึกกระดอง สดๆเพิ่งหัวจะขึ้นจากเรือ ใสๆครับ โลหนึ่งได้ประมาณหกตัว โลนึงสางให้เพิ่นลวกสี่ตัวแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดสดนี่ครับ เฮ็ดสดนี่ สองตัว ก็โอเคอยู่นะครับ สามร้อยกว่าบาทบ่แพงหรอกพี่น้องเอ้ยของสด แซ่บๆคอดครับ อืม สุดยอดพี่น้องสุดยอด บรรยากาศได้นะครับนั่งแบบชิวๆดื่มๆกินๆพาเมียมาดินเนอร์ได้เลยผม คาดว่า ก็โอเค เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงครับ ก็มีเสียงรถเสียงลาแน่ อืมเป็นปกติเนาะกินอยู่ข้างทาง นี่ครับ หมึกสดๆซาซิมิพี่น้อง
เอาขยับไปนู่นหน่อยลูก
มากันแล้ว อือหือ กรอบกรอบ กรอบกรอบเลย เอา <coughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตาม และให้ความสนุกสนับสนุนน้องเสริมสางนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนุ่มเสริมสางเพื่อเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปนะครับ บ่รู้ว่านุ่มเสริมสางเฮ็ดไปไดมีหยังก็ลงเนาะครับสู้กัน มันบ่ได้เฮ็ดเป็นคอนเทนต์ <laughs> ต่างๆนานาดอกนุ่มเสริมสางอยากลงหยังก็ลง
หนู อะไรลูก ไปแล้ว
นะครับสำหรับท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับผม นี่นุ่มเสริมสางก็จะปิดไป ปิด ปิดคลิปนี้ด้วย เอาเซมอนนี่เซมอนอีกจะตอน <laughs> เห็นป่ะ เซมอนอีกจะตอน เออ เนียนๆอีกตอนนะครับ เดี๋ยวก็ขอบคุณขอบขอบคุณขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามเรา ชมนุ่มเสริมสางมาโดยตลอดนะครับ อืม มันสุดยอดครับมันฟินมันฟิน อืม ขอบคุณครับนี่ปิด คลิปนี้ก็ปิดไปก่อนนะครับด้วยอาหารมากมาย นะครับที่นุ่มเมืองสางพาพาลูกพาเมียมากิน ครับเปิดเปิดประสบการณ์ใหม่ๆพี่น้องเลย เขาบ่เคยมาเห็น ในโซเชียลมันหลาย เนาะ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม